ได้พักผ่อนแล้ว
ได้พักผ่อนแล้ว ก็เปิดสิเฮ็ดไว้นี้
ย่านฝนตก
อย่าฝนตกเด้มันคือฝนมาเลย
ได้ยินเสียงพอดังบ่
โดย
โอ้เก็บไว้แน่นี่จะหน่อยลูกเหยียบในตะปูมึงเนี่ยน่ะ
ตามมันตาเสีย
เอาไว้บนได้บนหนึ่งก็ได้บนที่จูแจพู้
ไม่ได้หรอก
มันไวอีหลีอันนี้เนาะ โอ้ กลับมาบ้านนี่เพราะว่ามุ่งแล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็ตู้กระต๊อบ สุดยอดเลย บ่าวจอยเฮ็ดหยังบ่าวจอยนะ เออ บ่าวจอยสิซอยบ่ขึ้นหลังคาบ่ <coughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีแล้วก็สวัสดี FC ที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสมองสบอดเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน คือเดิมเพิ่มเติมมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนบ้านลูกหาพี่น้องเอ้ย เนาะเฮือนพ่อลูกหาหั่นแหละ กำลัง เข้ามามื้อเช้านี่กำลังเฮ็ด ขุด ลักฟังลักมาบาดนี้พอแล้วแล้วแอมแล้วมุงแล้วนะ ไวอีหลี
จุดจ้านแห้งกะหรี่อันนี้เห็นว่าก็ได้ ใส่เพตังแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เราเป็นคนใจฮ้อนนะสบายดีด้วยนาง
สบายดี
ชื่อแนใด
ชื่อพิน
พินโอ้เสียงดังฟังชัดเนาะบาดนี้พิน
โอ้โหเลยอันนี้
เอาสบายดี
วันนี่
สบายด
ไว้กระดอก
ี
บ่าวส่วนได้พักผ่อนแล้วนี่นะ
กระเดี่ยอันนี้
ได้พักผ่อนแล้ว
ได้พักผ่อนแล้ว ก็เปิดสิเฮ็ดไว้นี้
ย่านฝนตก
อย่าฝนตกเด้มันคือฝนมาเลย
ได้ยินเสียงพอดังบ่
โดย
โอ้เก็บไว้แน่นี่จะหน่อยลูกเหยียบในตะปูมึงเนี่ยน่ะ
ตามมันตาเสีย
เอาไว้บนได้บนหนึ่งก็ได้บนที่จูแจพู้
ไม่ได้หรอก
มันคือฝนแล้วเราเลยฟ้าว
อย่าลูกมีบันอยู่
ไอ้ชวนเอาออกเอาออกให้มันมิดอันตีลูกรถพู้ป้าพู้จะไหนเพิ่นย่างลิ้นแล้วมันจะตะปูอุ้ย
หัว
เกิดจ้าดผ้าแห้งกันเลยเนาะ
เก่าแล้วค่ะ
พี่น้องบ่แอนได้ซอยแต่ ปูแป้นแล้วก็ตอกอันนั้นเล็กน้อยมาบัดนี้แล้วเลยละเฮ็ด
น้องๆลูกๆนี่ไม่ต้องซื้อกระโปรงให้เขาหรอกซื้อกางเกงให้ดีกว่า FC ป่ะ
ตีมาออกเบิดไอ้ชวน
เขาคงจะใส่ให้ขาดเลยเขาถึงจะถอด FC ว่าจังสั้น อย่าโย่กันอะไร นางอะนะพินคือว่าโย่น้องแห้งแท้
อืม เราเมียนเลย
ถือว่าโชคดีได้เพิ่นนี่ สิมีผู้หลักผู้ใหญ่ ซอยเฮ็ดเฮือนให้ เนาะ คือเฮาเว้าหั่นล่ะ
เฮ็ดเวียกไปนะถ่ายคลิปไปนำบ่ยาก
โอ้ ยกไม้ก็เป็นเนาะบ่าวแอนนี่ก็ดี
เป็นได้ข่อยก็ได้
บ่าวจอยนะแม่ซอยนะแม่จักไม้หั่นจักลำฮะ
ซอยพันกัน
เออ
หมกไม้ซอยพันกัน
ซอยเพิ่นแน่
เจือดจ้า
ซอยยิบซอยจับ
แอนจับซอยพันผลไม้
มันก็แล้วไว
อยากสิได้แล้ว
แล้วเฮ็ดอยู่ชั่วคราวซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี
น้องม่อม
เป็นจุดจ้าเลย
แรงแล้วก็นอน
แล้วหูโตเลยทางเฮาก็ได้
ไอ้ซื้อให้กับแค่ยาง
สิ
ขายยาง
แล้วใช้อันน่ะมีบ่ผ้าน่ะ
อะไร
ตัดออกให้มันก็เคินแน่นี่แต่ก็เอาอันนั้นมามัดไว้นี่
เออ เอาผ้ามามัด
ใกล้ตาลูกก็ดอ
จะน้อยบัด
เอาตุกน้ำมาซบใส่ก็ได้
ตัดทิ้งตัวมันแหลม
กลางคืนดอกสิบ่เห็นหู
หรือว่าเอาเสื้อผ้าขาดมาผูกไว้นี่
มาเคียนใส่เนาะเพราะมันบ่แหลม
มาเคียนใส่เพราะมันบ่ลง โอ้
จอเนาะ
แม่น
ตอนออกแล้ว
ตัดอย่างนี้เลยนะเป็นไงเนาะ
บ่ตัดนี่ตัดนี่
ตัดปลายมันก็ได้นะ เจือดจาดผ่านยาวพี่น้อง
เฮ็ดเองก็จ้าเลย
ผ้านี่ก็คักดีเนาะ ผู้ใหญ่ทั้งใดซื้อให้นี่
ผู้ใหญ่ทาง บ่แสนเพิ่น
อ๋อ
ครับ
เพิ่นทำมากลางคืนมื้อนั้นนะ
โอ้แต่มือมากลางคืน
คือบ่แปะข่าวใส่ในแต่เทิงน่ะ
ได้
ใส่คอซองแล้วคือบ่ใส่ข่าวนี่
ข้อสองนี้
แม่นคือบ่ข่าวพาดเทิงเนี่ยมันตกมา มันเป็นหลุมด้วยนะ <laughs> หน้ามันได้จะเป็นหลุมนะ
บัดน้ำบ่ เฮาว่าสิเอาแป้นสอดใส่
อย่าแป้นสอดใส่บ่
แถว สามแผ่นแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง
ไม่ทักก็ได้คือกัน
อย่ามันจุกลุกน้ำ
แม่นและ
ออกบ่ได้
หน้ามันข้างนั่นอีหลานยังออกมาจะพาพอจะถึงนะ เดี๋ยวระวังมันตะเลินได้น่ะถึกลูกได้น่ะ
โอ้ยบางอย่างในเสือพุ่นนะ
อุ้ย
สิพามาเว้ย
เอา
มัดใส่เลยเนาะเสือโหน
เสื้อขาดนะมามัดไทยนี่ เสื้อขาดมามัดไทยเพราะมันบ่ต่ำ อันนี้เพิ่นแล่นมาแตะแล่นโอ้ยต่ำลมต่ำโอ้ย
แล้วเลยติ
เจ็บแล้ว
อันนี้นางอันนี้
เบิ่งก่อนเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วเห็นเจือจ้าขนาดโอ้ พี่น้องก็ แต่ของก็คนมาไว้นอนนี่เลยพี่น้อง แบบชั่วคราวเขาแหละ
โอ้แนวขนาดเลยมอนนี่
ฮิปฮอปเลยเนาะ อ๋อเราแต่งตัวไปฮิปฮอปเลย
แนวมาพี่มายืนอยู่พี่ครับพี่
สบายดีด้วย สบายดี
มา
มายืนอยู่พี่
สบายดีปะลูก
สบายดีป้าลุงดูพี่มาสบายดีป้าลุงอยู่ใกล้เพิ่นพี่
คือได้กระเป๋าขักแท้กระเป๋าไว้ใช้พายขักพี่ยางมาพี่
ให้ซื้อเกิบให้นะ
ว่าก็ได้เกือบขักแท้
พี่มาใกล้ๆเพิ่นไว้พี่มาพี่มายืนใกล้เพิ่นพี่ให้เพิ่นถามเพิ่น
เออ
มาถามแม่
แนวฮิปฮอป
อีกบ่
<laughs> แต่งตัวฮิปฮอป อ่ะ เอาพี่น้องไว้กาที่ได้เครื่องไว้ฟองซอยเพิ่นก่อน
เฮาอาจสิใส่แนวนี้
ใส่เบิ่งดูนะแบบไรนะเฮ็ดไปได้น่ะ
พอได้น้ำเลยเลย
เอาสอดลงไปเออแม่นความเล่าเลย
มันจะอยู
โห่
บ่ใส่
เฮาสิตอกอีกอันนี้ก็คือทดลองเบิ่ง
เอาผ้าจะดี
คือบ่ไปทางยาวเลยไอ้จวน
มันจุกลุกฮะ
ใส่แบบคือเลยบ่ใส่แบบข้าวเลยบ่หรือว่าใส่แบบไรเนี่ย
ไอ้จ้อยชื่อก็เด็กตะกายเนี่ยโอ้ยไม่ดึก
ใส่ยาวมาพี่แล้ว
มันอันน่ะคาหมวกตะปู หูมันน้อย
ชื่อเนาะเชื่อยัง เชื่อ
เฮ็ดแบบไรนี่กาดแบบสิบ่
เจ้า จะสีเนาะ
โอ้บ่สิต้องสามแผ่นเลยนี่
เร็วว่ะเด็กจังสีเขาว่าใช้นี่
ใส่ลงเบิ่ง
ทางขวางบ่
เอามาได้
ย่านน้ำมัน
มาจอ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 ขับจับจับจับโอ้ย
เยอะ
นี่นะ
ชอบแบบสั้น
เพราะน้ำบอลละอัน เบิ่ง สิลองเบิ่งก่อน
ย่าน เจ้าตำมาแล้วบาดนี้นะ
จะสิตอก
ลองเอาขึ้นลองมือชื่อบ่นี่นะ
โดย
อันนี้ออกไปทางนั้นเลยอันนี้ออกไปทางกลาง
ลองมือชื่อได้
ได้ตัวเห็นสันนี่ ตอกก็ได้เนาะเข่งๆ
ย่านแต่ตำมานี่แหละนี่สิรอดเข่าบ่
ได้
มันวิทย์ยีแล้วว่าเด็กหน่อย
ตามมาตามมัน
บ่ตำบ่
เด็กหน่อยยัง
มันใจได้บ่บ่ตำ
เอาละ ที่ได้ตอกตะปู
อืม
โอ้
ก็ได้ก็ได้
น้ำมันจะฝนลวงเลย
เออ
แต่มันสิขังเลยเนาะ
แม่น ไอเดียดีแหละนะเจ้า
เอาตัวสั้นซะมีบ่ตัวสั้นแป้นเอาตัวสั้นซะ
ซ้ำกัน
มันจะเคินวิท ตัวยังอยู่ตัวสั้น
ซ้ำกันเบิด
เอาตัวสั้นซะเห็นว่าก็ได้ ตัวยาวก็ยาวขึ้น ตัวนี้ก็ยาวคือเก่าเนาะ นี่เด้นี่ ข้างล่างก็ยาวมันยาวก็ยาวมันข้างล่าง
ถึงดอก
นะ
ถึงอยู่
ถึงบ่ พอดีไหมจ๊ะ
แล้วยังเกิมก็เฮย
และใส่ทางขวาง
เบิ่งลองก่อน
บ่ถึง
พอดี
พอดีบ่
พอดี
เออ
พอดีเราออกตัวนี้
พอดีเลย โอ้พอดี
หรือมันรุดบ่
พอดีรุด พอดีนี่แล้ว
ยกแม่มาทำ
นี่มาทำไหม
ขอนให้ได้ยังขอนให้ดู
อันดิ โอ้ยพอดี
มายัง ขอนขอนให้ดู
ตัวยาวเดี๋ยวออกก่อน
ขอนให้ดิ
คอตะกอนไว้ไหนไว้ไหนมาไหนผู้
มาเลยไหน
ผลบ่มา
คนมาเลยไหน
ทดสอบ
ไปทดสอบ
ตูบใหม่บ่จ๊ะ
ดูได้นี่
เออไปเลยคอนเตะนะเนี่ย ทีนี้ดอกเนี่ยนี่ขอนดู
มีไอเดียเด้อไอ้สุวัสดิ์ธรรมดาแต่
บ่แม่นเราสร้างบ่
แม่น
กูไม่โคตรธรรมดาอะไร
เรามีไอเดียแล้วเราเฮ็ดได้ได้
เออ
พอเป็นพอไปได้เราเฮ็ด
พอสามารถคือไทยได้
ไปเลยเนี่ย
พอไปได้นี่ให้คนตีได้มาต่อกระปูเลย
ฮะ
เอาเราว่าเราเป็นคนไปก่ออิฐขอทรายก่ออิฐก่อปูน
เห็น เล่นคอนเตะนะ
งานปูนเราก็เฮ็ดเนาะนี่เนาะ
มา
งานปูนเราก็เป็น
โย เกลียดเลยจะปูขดเลย
วางได้บ่าวแอนเลย
นี่
งานเข้าได้
หาอย่างนั้นนะ
เราเห็ดเป็นเนอะเราคิดไอเดีย
มีตัวเนี่ย
บ่ธรรมดาไอเดียเลย โอ้มีตะปูไหม
ตอกเลยแล้วบัดนี้
ต้องฮื้อออกก่อนบ่
คือเอาก่อน อันนี้เขา
เมื่อเขาตีเจ้านะ ที่ตอกตะปูออกนี่ขออนุญาตเตะตอปอ
ตะปู
ป่า
ตาป่า
ไปเลยยังเสียนะเนี่ย มายัง
นี่คือตะปูแว่
ซื้อลูกคนน่ะซื้อย่าใช่บ่
ย่าเออย่า
เออหนาญา
เนี่ย
อาญา กับบ่ไม้บ่ฮู้แล้วหมายความว่าไงอาญา
บักฮัมมาแล้ว
ลูกผู้ใหญ่แล้ว
บักห้ำ
อ๋อ
ฮัมมาแล้ว
ภาษาบ้านเราน่ะบักอาญาน่ะคือบักหำ
อาญาบักห้ำ เอาไปเอามาดิย้อนได้เนาะ
บักลาบ่
เออ
จะได้ไหมอย่างนั้น
นี่
แป๊บเดียวเนาะตูบแล้วนะบ่ได้ยาก
<laughs> ไวว่าเนาะ
ต้องเสือเห็ดหักปัวปัว
ไม่มันอ่อนเด้
ฮะ
จะเห็ดไม่งัดอ่อน
ไม่อ่อนเนาะ เป็นไงตกเพลง
บ่าวสวน บ่าวสวน นางลอยอ้ายบุญกึ่งเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันได้พี่น้องเอ้ย เนาะ FC และคู่และคนบัดสิ ข้องใจแล้วก็สงสัยหั้นนะเนาะ เขารู้จักกันดีอีก เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเด้ มันก็เลยแบบ เฮาก็แบบ ลบไปลบมาอยู่นะแบบว่า กลับมาถ่ายคลิปกันทีนี้ก็สิไปบ้านนางลอยอีกเลยจักหน่อยนี่ หลังจากจบคลิปนี้ก็สิไปพุ่นอีก
ขอมาว่ากัน
เขาบ่มาเขาสินอนพุ่นบ่ซั่น
เขานอนบ้านและเขาคนเขามา เขาก็เมื่อบ้านเลย
แล้วเมื่อบ้านบ่แล้วบ่ได้ออกมาหน้าบ่
ไปก็เมื่อบ้านแล้วฉันขึ้นมาจากคุณ มาเชื่อแล้วคุณที่มา
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่ยืดบ่ยาวเนาะแบบเข้ามา อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
ก็เมื่อบ้านเจ้าก็มาถามเอา
เพราะว่าบ้านเพิ่นมีการ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็แม่น เนาะ
บ่มีเลื่อย
ได้บ้านหลังใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่คือบ้านหลังใหม่
เอามาตัดออกมันวิทย์ซะ
แตกตา
นี่คือบ้านหลังใหม่ของบ่าวสวนกับลูกๆอยู่ชั่วคราวพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ
บ้านหลังที่สอง หลังที่สามเดียวกำลังสิตามมา
อ๋อหลังจากติดตามเนาะ
อยู่ชั่วคราวอันนี้เนาะ
ตามมาอยู่บนเก่าได้หลังที่สามก็ได้
สมแซมบ่หรือว่าเฮ็ดใหม่เลย
แม่นว่าเฮ็ด โชว์ใหม่ให้เพิ่น
โต๊ะที่ก่อขึ้นนี่บ่ได้ทุบออกบ่
ถูกเบิด
บ่เบิดบ่เบิดแล้วก่อใหม่บ่
ถูกเบิดเลย ใส่มาโซล่า มาโซล่าเซลล์ มาโซล่า
แต่ว่าเสามันยังคือเก่าบ่
อ่ะตามนั่นแหละเนาะ ก็ถ้าเบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะการเปลี่ยนแปลงสิเป็นจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดก็ดีเฮาก็สิได้
คือการที่เราก่อแล้วก็บ่ใช้เหล็ก
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อเนาะ เฮาก็สิไปแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้เหล็ก
สำบายดีสำบายดีเด้อ
ใช้ได้